ได้มาเจอแล้วก็ดูเสร็จอึ้งเลยเป็นไงวันนี้เรามีกล่องด้วยนะพี่ฟ้ามีกล่องที่จะให้ทุกคนได้เล่นกัน เพราะว่าอันนี้มันคือ หมอนทองจากสวนแม่แสงนะคะเป็นกล่องเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะขอทาง GDS มานะคะให้ทุกคนได้เล่นกันตอนแบบว่าเรา meeting กันหลังจากที่ ดูภาพยนตร์เสร็จแล้วนั่นเองนะคะ Congratulations thank you สวัสดี 3,000 คนค่ะฝากเคาะใจนะคะแล้วก็ฝาก เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าด้วยในการไลฟ์ตอนนี้นะคะก็คือฝากช่วยแชร์ไลฟ์หน่อยนะ Thank you for give guy นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้มาไลฟ์พูดคุยกับทุกคนนะคะจริงๆก็คือส่วนหนึ่งก็ที่ขึ้นไลฟ์เพราะว่าอยากจะมาพูดถึงตัวละครนะคะแล้วก็ feedback ที่ หูดีมากขอบคุณ feedback ที่ดีมากๆจริงๆนะคะ พี่ฟ้าอ่านเพลินแล้วก็ บางอันคืออ่านไปมีน้ำตาเป็นจำนวนมากด้วย เพราะว่าดีใจที่หลายๆคนพี่ซันห้องมาล็อกเหรอ
เชิญค่ะ
ดีใจที่หลายๆคนเปิดใจแล้วก็ ชื่นชอบผลงานการแสดงของพี่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมาพี่ปอมาเลยจ้ะ
แต่มันเป็นโค้งนะไม่ได้แค่โค้งหัว
จ้ะไม่เป็นไรเอากล่องป๊อปคอร์นมาเลยจ้ะ ขอบคุณครับ
นี่ใครที่ไม่ได้บอกเราจะได้
ใครที่มาดูจะได้แบบนี้ฟรีไปด้วยนะคะ
มะนาว
คือจริงๆทุกรอบเนี่ยก็น่าจะมีคนเยอะแล้วแหละในตอนนี้แต่ว่าน่าจะไม่ได้เต็มทุกที่ใครที่ยังอยากมาซื้อบัตรหน้างานมาซื้อตั๋วหน้างานก็มาซื้อได้นะคะจะได้กล่องแบบนี้ไปเลยฟรีด้วยนะคะทุกบัตร ทุกที่นั่งจะได้ป๊อปคอร์นและน้ำฟรีป๊อปคอร์นก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะเพราะตัวพี่ฟ้าเองพี่ฟ้าก็จะเก็บไว้ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เรามีรูปเรา อยู่ในภาพยนตร์ที่ได้ฉายในโรงภาพยนตร์ Xin chào mabuhay Hola นะคะนี่ เห็นไหม มันดีมากๆจริง everybody แล้วน้ำตาจะไหล อร่อย กินก่อน
เหมือนข้าวโพดคั่วปะ
ฮะ
เหมือนข้าวโพดคั่วปะ
เอาละ เฮ้ยจะ 5,000 คนละฝากแชร์หน่อยทุกคนมันไม่แจ้งเตือน ตอนแรกพี่ฟ้าขึ้นไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วเหมือนมัน ไม่มีคนเข้ามาดูเลยขึ้นไปประมาณ3 นาที เลยรู้สึกว่าเล่นแล้ว น้อง TikTok เล่นเราแล้ว ใครอยู่ทีมหมูบ้าง For my Inter fan, if you want to watching วิมานหนาม movie, you can come in Thailand นะ <laughs> ทีมหมู สวัสดี 5,000 คนครับ ไหนใครทีมหมูมั่ง วันนี้ใครอยากมาถ่ายรูปกับหมู ตอนนี้ยังเป็นอิงฟ้าอยู่นะ เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ ให้กับคนที่มาดูในโรง ที่สยามภาวลัยในวันนี้ที่จะได้เจอพี่ฟ้า คุณจะได้เจอหมูตัวเป็นๆ <laughs> คุณจะได้เจอหมูแต่ถ้าคุณเจอหมูคุณอย่าเอาทุเรียนมาขว้างหมูนะ อันนี้เป็นพี่ฟ้าอยู่นะ ฉากขับรถเนี่ย จะบอกว่า เป็นอีกหนึ่งซีนที่ยากที่สุดของการถ่ายทำ เดี๋ยวไว้ให้มันผ่านไปเรื่อยๆก่อนแล้วว่าจะมาเล่าให้ฟัง แสดงดีมากขอบคุณค่ะ อยากบอกกับ แฟนคลับพี่ฟ้าทุกคนว่า อยากให้ทุกคนภูมิใจเวลาที่มีคนอื่นมาชมเราเยอะๆนี่คือสิ่งที่ฟ้าตั้งใจทำ ออกมาให้ได้ดีที่สุด เท่าที่คนหนึ่งจะทำได้อยากให้ปลาสวาย ภูมิใจที่ได้สนับสนุนเด็กผู้หญิงคนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแชมป์
สวัสดีจ้าคุณแชมป์
ร้อนมาก
พี่ฟ้าก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ในฐานะศิลปินคนหนึ่ง
อะไรอะไรเฟซบุ๊กหรอ
IG ไม่ใช่อะไรวะ TikTok ต้องเอามะม่วงมาฝาก
TikTok
ถูก
พักก่อนหยุดก่อน
พรุ่งนี้ก็ไปเจอกันได้นะคะพรุ่งนี้ที่ไหน เซ็นทรัลเวิลด์
พรุ่งนี้เซ็นทรัลเวิลด์ทั้งวันเลย
มีน้องเก่งอะไปด้วยมีน้องเก่งไปด้วย
มีรอบให้ดู มีรอบให้ดู GDH ประกาศแล้วสามารถไปเจอเราได้
จากไหนเสื้อ
อะไรเสื้อเขาสวยเนาะ วันนี้มีเสื้อขายหรือมีเสื้อแจกปะ
ไม่มี
ไม่มี เก่งเก่งมากใช่
ของพี่วัดขอ
ตอนนี้เก่งคือออร่าไม่ไหว
ลงไป
นะ
ต้องขึ้น
ไป
ขอโทษนึง
ขอตัวหนึ่งอ๋อเอาเลย
เอาเลยไม่ใช่ของหนู
เอาไปเลยเอาไปเลย
อุ้ย
เอาไป
ทำเสื้อดีเนาะ
เรา meeting ก่อนที่หนังจะฉายหรือว่าอะไร
ไม่ ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้หนู คือเราจะไปเปิดก่อนเวลาก่อนรอบเปิดปุ๊บเราก็เดินไปตรงนี้ใช่ป่ะคือเวทีทักทาย say hi เป็นยังไงกันบ้างนู่นนี่นั่นประมาณสัก5 นาที10 นาที แล้วหลังจากนั้นพอเสร็จปุ๊บเราก็ มาพัก แล้วพอหนังจบเราก็ขอบคุณแล้วหลังจากนั้นเราจะ move ไปโรงหกไป fan meet ก็จะเนี่ยอยู่แค่เนี้ย เดินขึ้นเดินลง
ลงหกไปลงเล็กที่แฟนมิต
ใช่อยู่แค่นี้เองตรงบันไดขึ้นบันไดก็เจอเลย
ก็คือ meeting กับดูคนละโรง
ใช่
อ๋อคือดูโรงนี้แต่ว่า meeting โรงนี้
ใช่ ใช่เพราะว่าคนดูเสร็จที่มา meeting ต่อก็เดินออกมาแล้วก็เจอเลย ก็จะเป็นอย่างนี้สามรอบ แต่จะมีแค่ตอน3 โมงครึ่งหนูต้องออกไปหน้าโรงไปถ่ายกับผู้บริหารไลน์แมน
บ่ายสาม
บ่าย 3 ครึ่งประมาณ
กับใครนะ
ไลน์แมน เป็นละเพียซัน
ง่วง
พี่สอนเอาริบบิ้นมา
มันตื่นเช้าเกิน
ขอดูเลือกหน่อยว่ามีริบบิ้นยังไงบ้าง
ไม่มีมีอันเดียว
สีฟ้า
ทำเรื่อง
ชุดแรกอันไหน
กะว่าจะใส่
หนูว่า
อันนู้นก่อน
หนูว่ามาเผื่อบอลด้วยป่ะ
คนเยอะรอบไหนอ่ะ คนเยอะรอบเย็นหรือรอบเที่ยง
พี่เท้าพี่แชมป์
รอบ 4 โมงคนเยอะ
4 โมงคนเยอะ
รอบ4 โมงเย็นคนเยอะ
ใช่เยอะสุดแล้วก็ลองมาเที่ยง2 ทุ่มยังพอมีที่ทุกคนไปซื้อได้นะ
ทุกคนรอบ2 ทุ่มมายังมีพื้นที่อยู่นะ
แล้วเป็นรอบสุดท้ายพี่ฟ้าดูด้วย
รอบสุดท้ายที่พี่ฟ้าจะได้ดูด้วย รอบ2 ทุ่มยังมาซื้อบัตรกันได้นะฮะ แล้วเขาเปิดให้คนทั่วไปซื้อได้ปะ หมายถึงว่า
ไปซื้อตรงหน้าตรงชั้นห้าตรงหน้าโรงไอแม็ก ว้าว
มีทุกโรงภาพยนตร์ไหมคะหมายถึงอะไรจ๊ะ ป๊อปคอร์นใช่ไหม
ป๊อปคอร์นอันนี้ใครซื้อบัตรชมภาพยนตร์ได้ไปเลยทั้งป๊อปคอร์นทั้งน้ำ
คิดว่ามี กินตั้งนานยังไม่หมดเลยนะ เยอะ Thank you for gift
XL ให้บอสตัวนึง
แต่ว่ามันไม่มีกล่องที่มีทุเรียนใช่ไหม
ไม่มี แต่ข้างในมีวอล
อยากได้แบบพี่สรยุทธ์อะ
ข้างในมีหลายอย่างนะ
ฉันตามข้าวให้หน่อย ได้รู้เรื่องของกฎหมายด้วยถูกต้องค่ะ
อ๋อ
เก่งมาก
เป็นโอเวอร์
มีโอกาสจะเข้าฟิตเนสไหม
นี่เป็น oversize
นี่คือใหญ่ มันมี
เวลานอนยังไม่มีเลยตอน
เออ
ไม่สบาย
นี้ พูดยาก
อุ้ยแต่บอลใครสบายอยู่แล้ว
อ๋อใครสบาย
มีไม่อาจจะไม่มีเวลาที่จะได้ไปฟิตเนส แต่ว่ามีเวลาที่จะได้ออกอยู่บ้าน ออกอยู่ห้อง cardio อยู่ห้องเงี้ย ได้ Thank you
พี่แชมป์เห็นหมอนทุเรียนปะ
หมอนทุเรียนต้องหาพี่แพร
ก็เขาให้หนูมาหาแล้วหนูก็ไม่รู้ว่า
อ้าวไม่มีซอสเหรอ
เอาไว้ไหนอะ
นั่นสิ
ชอบกินมากอันนี้ ใครชอบกินเหมือนกันปะมาดูโรงหนังมันต้องมีอ่ะวิ โอ้ คุณเบล ทำไมคุณกิฟพัฒน์ขอบคุณค่ะโอ้
ก็ได้เนาะยังไม่ออกเนาะ
ขอบคุณครับ พี่ฟ้าอยู่กับใครอยู่กับพี่ซานอยู่กับพี่ปอพี่แชมป์
อยู่กับวิมานะ
แล้วก็อยู่กับหมูค่ะแต่ว่าหมูยังไม่ออกมา
หมกกำลังลงเครื่องกำลังเดินทางมา
หมูกำลังลงเครื่องมาจากแม่ฮ่องสอนนะคะรอแป๊บหนึ่ง คือพี่ฟ้าจะบอกอย่างนี้ วิมานหนามอ่ะมันไม่ได้ดูแบบเครียดตั้งแต่ต้นขนาดนั้นนะทุกคนอย่าไปคิดว่าแบบเป็นซึมเศร้าดูได้ไหมจริงๆมันดูได้นะดูได้มันไม่ได้ถึงกับขนาดที่ว่าแต่แค่มันเป็นหนังที่จะทิ้งไว้ให้ทุกคนตั้งคำถาม
เขาเอามาอันนี้หรือเปล่าพี่แชมป์
กับตัวละคร กับเนื้อเรื่องมากกว่า
ขอชิม
มันให้ความตื่นเต้นและความเร้าใจความเข้มข้นอ๋อ ขอบคุณครับ ใช่ เดี๋ยว spoil กันนะพี่ชันขอนั้นอันนึง อันใหญ่
15ป่ะ
ตอนนี้ก็คือเป็นไข้ด้วยนิดหน่อย
ลองนับเอาทีหลัง
เพราะว่าตื่นเช้าทุกวัน
โอ้โหสองลูกเลย
ฮัลโหลครับ
Wake up early every day
คนปากซอยครับที่วัด คนมารับเรื่อย
สวัสดี 7,000 คนดูนะครับ ฝากแชร์ไลฟ์ด้วยนะทุกคน ไลฟ์มันไม่แจ้งเตือน ต้องบอกเขาว่า มันแบบ late นิดนึงไม่ได้มาเมื่อเช้าฝนมันตกอ่ะ อันว่านะอันนั้น
มันเหลือแค่สองลูกแล้ว
เอานี้มา
แสดงว่าเดี๋ยวไม่อร่อย
ฮะ พรุ่งนี้คือนอน ตี 1ตี 2ตื่น6 โมง 7 โมงทุกวัน อ๋อวิมานหนามมีทุกโรงภาพยนตร์ค่ะมีที่
อ่า
SF
หนูอยู่หน้าโรงอ่ะพี่อยู่ไหนอะ
Major จังกี้ค่ะมีหมด
โอเคหนูออกไปหาหน้าโรงหนัง
มาเหอะมาเจอเหอะคิดถึง นึกภาพก่อน ว่า คนดูหนังเสร็จอะ แล้ว meeting อะแล้วคนจะเกลียดฉันวะ เอาแบบทุกคนดูหนังจบอะ
ห้าม spoil
ทุกคนดูหนังจบแล้วพี่ฟ้าไป meeting อย่างเงี้ย
เอาทุเรียนไปขว้าง
ทุกคนจะโกรธ เกลียดพี่ฟ้านะ เพราะตัวละครทุกตัวมันมีเหตุผลของมันอะนะคะ เบบี้ หิวข้าว เมื่อวานไม่ได้กินข้าวเย็น แล้วก่อนนอน Thank you for gift ขอบคุณนะคะ ขอบคุณของขวัญนะคะ คุณเบล เมื่อวานไม่ได้กินข้าวเย็น แล้วก่อนนอนพี่ฟ้าก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็คิดไงว่า หิวก็หิวนอนไม่หลับ ก็เลยไปกินยานอนหลับ เพื่อให้มันง่วงไปเลย แล้วก็คิดไว้ก่อนนอนว่าตื่นเช้ามาฉันจะกินอะไรบ้าง <laughs> เคยเป็นปะ จะมีใน Netflix ไหมคะ โอ้โห อันนี้ต้องเป็นเรื่องของอนาคตเลยฮะ ตอนแรกเกลียด หลังๆเห็นใจ อยากให้มีวิมานหนาม2ไหม สำหรับพี่ฟ้ารายได้วันแรกที่เราวิมานหนามทำไปได้ก็คือ3 ล้าน เฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลใช่ไหมคะ แต่ว่าเหมือนภาพรวมอะ ที่ทาง ทีมงาน GDH เขาแจ้งพี่ฟ้าเมื่อวานคือภาพรวมอะวันแรกเราทำรายได้ประมาณ5 ล้านกว่าบาททั่วประเทศ คิดว่าถ้ากระแสดีเรื่อยๆดีเรื่อยๆเรื่อยๆในช่วงเวลาที่เราฉาย เราต้องช่วยกัน ตั้งจิตตั้งใจ ไปให้ถึง100 ล้านให้ได้ เพื่อเราจะได้พี่ฟ้าและเจฟเป็นเรื่องแรก เมื่อวานไปถ่ายรายการแล้วก็มีแฟนคลับของ คุณเจฟเข้าไปด้วย แฟนคลับเขาน่ารักมากเหมือนกันนะ ซึ่งก็พูดกันไว้ว่าเรื่องนี้เราต้องไปให้ถึง100 ล้านนะ ช่วยกัน ทุกคนวันนี้วันศุกร์หรือวันเสาร์ วันนี้วันศุกร์หรือวันเสาร์อะ วันเสาร์ วันนี้และพรุ่งนี้ 4 วันแรก
ได้อยู่
4 วันแรกของการฉายจะเป็นตัววัด รายได้
คาดหวังขอ500
โอ้โหขอ100ก่อน อุ้ยเขาซื้อนี่มาให้ด้วยเหรอ
ของหนู
เธอไม่เคยกินนะ
ฉันอยากกิน
หรอ
หมู
อ่ะพี่แชมป์ดูยัง
ยังเลยจะมาดูเนี้ยแต่ไม่รู้จะได้ดูครบหรือเปล่า
ดูต้องได้ดูรอบแรกเดี๋ยวนั่งดูด้วยกันแล้ว
โอเค
ทุกรอบพี่ฟ้าจะเข้าไปดูด้วยนะไม่ต้องกลัว
ก็คือพอดูจบปุ๊บเราก็ตาลีตาเลือกมาวิ่งบนเวที
ถูก ทุกรอบที่วันนี้ทุกคนมาดูที่สยามภาวลัยอ่ะพี่
ได้อยู่
พี่ชายหนูฝากวางตรงนั้นหน่อยนะ
ฟ้าจะดูด้วย อาจจะสลับที่นั่งไปมาหรืออาจจะไม่ได้สลับ แต่ที่แน่ๆทุกรอบที่คุณดูจะมี อีหมูไปนั่งด้วย
หมูนั่งข้างกับบุ๋ม
เห็นเขาบอกว่าอร่อยนักอร่อยหนาอยากลองกิน
อย่าไปเข้าในไลฟ์ เขาไม่ได้สปอนเซอร์
โห
เขาไม่จ้างเรา
ยังไม่ทันได้เห็นแบรนด์เลย
ไม่ได้ อร่อยปะ อุ๊ย อ่ะ
อร่อยนะกล้วยๆ
อันนี้คือไม่เข้ารอบหนูละเพราะว่า ว้าย
Hi Brazil fan Brazil fan
มาซื้อแฟนมาแล้วดูค่ะ
เหรอ
ฮัลโหลฟูด เออหนูบอกไอ้มิลลี่ว่าไลฟ์บรรยากาศหน่อย
พี่ฟ้ากินโลนี้ที่อยากกินอ่ะ
เชื่อยังว่าคุมน้ำหนักอยู่กินสลัด ฉันกินสลัดเมื่อวานฉันก็กินสลัด
อุ๊ยนี่น่ากินกินอันนี้เถอะ
อุ้ยขอบคุณนะคะคุณเบล ส่งของขวัญให้เยอะเลย
อุ๊ยอยากกินอันนี้
ขอบคุณนะครับ
ไลฟ์สักประมาณ40 นาที
สลัด
เออแล้วมีใครบอกพี่
มีหน้าอื่นปะ เพราะว่าอยากได้แบบเป็นครีมฉันเอาอันนี้
เอาเราแย่งกันอีกเหรอ
พี่ฉันขอน้ำสลัดน้ำ
อันนั้นน่ะไม่ได้ตรงที่มันมีหัวหอมเนาะ
ฉันชอบ
หรอ หัวหอมมัน ไม่ค่อยหอมอ่ะ
อย่าลืมนะตอนนี้พี่ฟ้าอยู่ที่สยามภาวลัยนะคะ อยู่ตรงเมเจอร์ซีนีเพล็กใครยังไม่ได้มาซื้อบัตรมาซื้อบัตรได้เลยที่ชั้น 5 นะคะจะมีโซนให้ได้ซื้อ ต้องเช็คลงดีๆนะมันมีวันนี้เวลาบางทีเวลาเดียวกันแต่ว่า ไม่ได้เป็นของรอบที่แบบว่ามิสแกรนด์เราเหมาไว้ อาจจะไม่ได้เจอพี่ฟ้า เหนื่อยไหมก็มีบ้างฮะ
โอ้ย อีกครึ่งชั่วโมง
ไปดูแล้ววันที่2นี้มาก น้ำอันนี้เป็นน้ำอะไรอ่ะ
น้ำบูดู
ฮะ
เป็นน้ำบูดู ไม่ใช่น้ำฟักเหลืองอะพี่ฟ้า
น้ำฟักเหรอ
ไม่ใช่
น้ำอะไร
น้ำแบบจีดๆอะลองดม
จี๊ดจี๊ดเหรอ
ลองดมก่อนนะระวังเปื้อนเสื้อ
เขาเอามากินกับอันเนี้ย
อันนั้นไม่น่ามีอันนั้นเลยอะ
เออ
GRAND มาก
แล้วเขามีอันนี้มาด้วยอ่ะพี่ฟังแก
อันนี้เป็นชูยุ
เหรอ กินข้าวยังพี่แชมป์เอาปะ
ยังนะกินเลยหนูเลยเลย
เอาไหม
พี่ยืนอยู่มาตั้งแต่8 โมงเช้ามันร้อนมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เขายังไม่เปิดแอร์แล้วเธอแล้วแบบ
อู้
โซกไปหมด
แล้วอูอ่ะ
ละอุมากค่ะ
บ้านพี่แชมป์อยู่ที่ราชหรือว่าอยู่ที่น่าน
บ้านที่ไหนเนี่ยนะ โตอ่ะโตพี่โตที่ดำเนิน
อืม
ราชบุรีแต่ว่าที่น่านบ้านยายแต่ก็เที่ยวไปเที่ยวมา
อืม
อิงฟ้าเป็นยังไงบ้าง
อันนี้คืออะไรเอามาแจก
พี่ฟ้าเอามาวันนี้แฟนคลับเล่นกับแฟนคลับ
อันนี้ข้างในเป็นอะไรหนู
มีไหมฮะ
บอกไม่ได้เป็นเซอร์ไพรส์
เราไม่จับเราทางนี้ เสื้อด้วยใช่ปะ
โนแจก
แต่ฉันว่านะ น้ำมันเนี่ยอิ่มแล้ว
ฉันขอลองชิมนี้ได้ปะ
ได้เถอะเอาไปเลย
แค่ชิมชิมปะ
อันนี้เก็บไว้ให้เรา น้ำขาวๆอุ้ย เอานั้นมาอันนี้ไปเลย
อ่ะแล้วเมื่อเธอบอกเราว่าให้ชิม
เราลืมไปว่ามีอันนั้นด้วย
อ่ะ
รอปู
พี่ปานี้ปิดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
เก็บไว้ก่อน
อันนี้ไล่ด้วยไหม
มาหากันเยอะๆนะคะ
อันนี้ไล่ด้วยไหม
ที่สยามภาวลัย
ฮัลโหลค่ะ
เราจะเริ่มรอบแรกกันที่
มาแล้วค่ะมาแล้ว อยู่ห้องด้านหลังค่ะกับพี่แชมป์โอเคค่ะ
11 โมง ใช่ปะหรือเที่ยงเที่ยง ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
รอบแรกเที่ยงค่ะครึ่งชั่วโมง
ว่า
ตอนไว้ติดข้างไหนก็ได้ฟิล
อุ้ยน่ากินมากอ่ะ
เข้าเหรอ
ใช่อิงฟ้าแล้วเสร็จยังอ่ะ อ๋อยังไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ทำไมให้หนูให้น้องไปทำอะไร
ไม่ทางพี่เจมส์จะสัมภาษณ์
อื ม
ติดให้หน่อย อืมอันนี้ไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได้
อร่อยมาก
น้ำเยอะ
พี่ปูบอกออนไทม์หน้า
ไม่เอาแล้ว
แชมป์ติดไงอ่ะ
ต้องติดเหรอ
ของซันของซันของเราไม่ต้อง
อืมก็คือใช่
เข้าในอันนี้เหรอ ไปลงเหรอ
ซันทุกรอบ
อืมอ่ะ ได้แล้วได้แล้ว
เข้ารอบสุดท้ายก็ได้อุ้ยพี่ใช้แบบติดแน่นมากนะ
รันปูดูยัง
ดูแล้วสอง
เขาบอกว่าตอนลงจุกมันตีปูก่อน
คือ ใช่เพราะว่าหนูอ่ะ
Everybody
เป็นแฟนกับจึงนะไงหนูเลยต้องไปดูตลอด
Come on ฮะ Come on baby
อืม
จะไปแล้วนะ
อันนี้คืออะไรอะสีแดง
ซันหนักได้เลยแล้วปิดนะ
ๆยากครับอันนั้นน้ำอะไรโค้กเหรอหนูไม่กินโค้ก
พร้อมวันนี้ จะได้ดูหนังกับ ปลาสวาย ยกบ่อ
หรือจะเป็นหมอ
อย่าลืมนะทุกคน ทุกคนไปบอก
ทำแบบมันร้อน
เพื่อนๆ มีญาติบอกญาติ
เขาไม่เราไม่ได้
มีแฟนบอกแฟน
ครับ
มีหลานบอกหลาน
ครับ
ว่า
ว่าไงเอ่ย
รอบ2 ทุ่ม ถึง5 ทุ่ม
พาร์ทคืออะไรอะ
ยังมาดูกันได้อยู่นะ
อ๋อพี่อยู่ไหนนะครับ
ไป
มาที่ ชั้น